Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้ว วันนี้มีไก่มาแบ่งสองคอก คือคนจองเขาเปลี่ยนคอกไป นะครับ เอาคอกอื่นไปแทน ก็เลยสองคอกนี้ก็เลยยังว่างอยู่นะครับ จริงๆแล้วมีหลายคอกเดี๋ยวจะลงให้ดูสองคอกนะครับ ถ้าใครจะเหมาก็ทักเข้ามาครับ นี่ครับมีตัวผู้หลายตัวอยู่นะครับ ตัวนี้มีเจ็ดตัวนะครับ คือเขาเปลี่ยนคอกเอาไป ก็ เลยหลุดหลุดจองคอกนี้ไป ครับเดี๋ยวพาไปดูอีกนะครับ อันนี้ฟาร์มนี้มีเจ็ดตัวครับ เจ็ดตัว ครับ ก็ หลุดจองไป ไปเอาคอกอื่นแทน นะครับแข็งแรงดีครับนี่ครับเจ็ดตัวสีฟานล้วนๆแยกออกไปไว้ข้างนอกตัวนะครับมันไล่จิกกัน ครับ สองคอกนี้ก็ สิบสี่ตัว นะครับ นะครับ ใครเหมาสองคอกนี้ก็ เบาๆครับ ทักมาได้ครับ ต้องการจะใช้สุ่มด้วยนะครับ นะครับมีลูกไก่ออกอีกนะครับ ถ้าใครสนใจสองคอกนี้ เอาแบบเหมาสิบสี่ตัวสองคอกเดี๋ยวจัดให้พิเศษครับ นะครับจัดให้พิเศษเลย นะครับ สนใจทักเข้ามาครับเบาๆแล้วครับ สวยๆครับนี่ใครอยากได้สีฟ้านะครับมีตัวผู้อยู่หลายตัวครับ ครับ เบอร์ติดต่อที่ผมลงใต้คลิปไว้นะครับก็ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด นะครับ พ่อหูขาวใหญ่ครับแต่แม่ครับหูขาวไม่เต็มใบครับ เอามาผ่าดูครับ นะครับ สนใจทักเข้ามาครับนี่ครับ นี่ครับ แข็งแรงทุกตัวครับนี่ครับสวยๆ สนใจราคาก็ทักเข้ามาครับ ทางเฟซทางไลน์เบอร์ติดต่อเข้ามาครับ ถ้าใครเหมาสองคอกเดี๋ยวผมคิดให้ราคาพิเศษเลยครับ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีวันนี้ก็สวัสดีครับ